Check the mic and make sure it sound right, boy.
ขายรถหรืออะไรเนี่ย
โอเคตอนนี้นะครับ โอเค โอ้โหแห้งมาก แห้งจริงอ่ะ โอ้โหเตาเผาดีนี่เอง ร้อน แต่ไม่แรง ร้อนแรง แบบแรก โหเกียร์ดีดีหมดทุกอย่างดีหมด เอาให้แบตไปนะ เวนไหมล่ะ เวนจริงๆ เจ้าของอู่เลยเนี่ย ใช้เกินไปเนี่ย
ต้องตรวจหา Google เขาบอกไว้ รักเนี่ยรัก
ติดไหมเนี่ย แบตเต็มเลยอ่ะ โอเค ชึ่งเดียวติด ฮะ ทดสอบ เกียร์ก่อนเนาะ เกียร์ถอยหลังเดินหน้าปกตินะครับ โอเค เก็บโฟ ขึ้นนะครับสีเขียวขึ้นละ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติ too high แบตน่าจะเสื่อมเนาะก็เดี๋ยว เราก็ต้องเปลี่ยนแบตนิดนึง ไปนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับถ้าดูจาก ตัวรถก่อนเนาะ ตัวรถก็เนี่ยครับ คอนโซลแทบจะไม่มีนั่นเลยอ่ะ ไม่มีแตกก็พรมอะไรก็ตามอายุการใช้งานนะครับ เกียร์ใช้ได้ คอนโซล ส่วนกลางก็โอเคครับ ช่วยแค่น้ำโอเคเนาะ ตรงนี้ไม่พังนะเนี่ย โคตรดีเลยอะ บางคันที่พังแล้วนะ โอเคนะครับ เก๊ะ โอเคต้อง เสียงดังหน่อยนะต้องสตาร์ทไปหน่อยเพราะว่า แบตมันเสื่อม <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้มารีวิวรถ sport rider ฮะคันนี้เพิ่งได้มานะครับแล้วก็ตอนนี้มีคนจองเรียบร้อยแล้วครับ เป็น sport rider ปี ประมาณ 2,000 เนาะ นะครับ 2,000 ก็ ดูรอบๆตัวรถก็ โอเคอยู่ครับ ดูรอบคันก็สวยครับ เป็นรถที่ ดูดีเลยอ่ะคันนี้ก็เดิมๆฮะไม่มีอะไรเลยแห้งๆครับ ก็มีเรียบร้อยการตามการใช้งานบ้างครับอุปกรณ์ครบนะครับก็จะมีบันไดเนี่ย มีกระจกมองหลังเนาะ มีฮูดตัวนี้เอาไว้เก็บยางอะไหล่นะครับแล้วก็ บันไดเป็น จากศูนย์เลยเนาะสเลดครับอย่างดีครับ อย่างก็มีตัวทูเล่นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ เนี่ยเป็นตัวพิเศษจากโรงงานเลยนะครับ จากศูนย์เลยครับออกรถใหม่ๆนะก็ สังเกตได้ง่ายเนี่ยอย่างนี้ครับ โอเคมีตัวซับด้วยครับโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ ก็ นานๆจะเห็นทีนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ก็เป็น 3,000 ซีซี 3,000 ซีซีนะครับเป็นดีเซล 5L 5L นะครับ ก็วิธีการดูนะครับดูรถเบื้องต้น ที่ช่างเขาบอกผมมาดูกระจกก่อนเนาะกระจกต้องเป็น TSG เนาะ ต้อง4 บานเนี่ยกระจก TSG นะครับ TSG กระจกหน้า TSG เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็ ดูร่องรอย การใช้งานนะก็ไม่น่ามีอะไรครับคันนี้ เดิมๆเลยครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันเนาะ นี่จะหลุดแล้วเนี่ยต้องรีบติด นี่ครับฝาโปร่งดูจากฝาโปร่งของ toyota นะครับ แล้วก็ดู ภาพรวมนะครับน่าจะโอเคแล้วฮะอันนี้ สีสัน ที่สำคัญต้องมีหมายเลขนะหมายเลข คานหน้านะครับดูคานหน้าก่อน ชัดเจนนะครับคันนี้ โอเค นะครับ เครื่องยนต์ยังดูดีอยู่เลยครับโหสุดยอดสวยอ่ะ เป็นรถเชียงใหม่นะฮะอันนี้ โอเค เบรกโคตรดีเลยครับ ชั้นครึ่งเนาะ ครับ เพิ่งเปลี่ยนตัวสายนี้มาใหม่ด้วยนะครับ ตอนแรกน้ำมันมัน ด้วยผมก็เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่ เงาๆเลยเห็นไหมฮะ เปลี่ยนสายใหม่เรียบร้อยครับเรเบสทำงานปกติ เนาะ ไม่มีหยดเลยอ่ะ นี่ครับ โอเคนะครับ ปกติดี อุปกรณ์ครบนะฮะ ทุกอย่าง โอเคเลยครับ สวยงาม จากไฟฟ้า ฟิลเตอร์ แอร์หลัง ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวทางด้านนี้นะครับ เกียร์ manual แล้วก็เป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อ แผงแอร์แล้วก็ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ เดี๋ยวท่านล็อกด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ เบาะแถวสองพับได้นะครับ นี่เขาไปทำมาใหม่คือพับได้ด้วยปกติจะพับไม่ได้นะ อันนี้เป็นแอร์หลังนะครับแอร์หลังเหมือน Fortuner รุ่นแรก เบาะนี่ก็เลื่อนได้นะครับ เบาะนี้เลื่อนได้เนาะ นี่สติ๊กเกอร์เดิมๆดูไว้ครับเดิมๆแบบนี้เลย นี่สีปูดๆนิดหน่อยไม่เป็นไรครับตอนนี้ ก็ปกติครับ ที่ง่ายคือ มาดูวิธีการเปิดเนาะ อย่างนี้มันจะมีนี้อยู่ดึง อย่างเงี้ยดึงออกมานะครับ ดึงมาก็ได้เลย โอเคแล้วก็ เปิด เฮ้ย โอ้โช้คหลังทำงานปกติ ปกตินี่ครับ เรียบร้อยฮะอย่างดีเลย ขอบเคิร์ฟไม่เคยโดนแกะเลยครับเนี่ย ไม่เคยโดนแกะเลยสักหน่อยฮะ โอเคนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเค นี่ครับปกติครบเนาะ โอเคก็ปกติครับแอร์ หลังเรียบร้อยนะฮะ โอเคเลยอ่ะ สวยงาม สวยงามจริงๆครับ โอเค มีหน้า65 งานเข้านิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ไปแล้วเรียบร้อย ปีไหนเนี่ย ผมกลัวละปี62ปี62ไปหมดแล้ว
ต้องรีวิวนะ
ไม่รีวิวแล้วเนี่ย แบตเสื่อม ตามไม่ติด ครับผมตอนนี้ก็จะเอารถไปส่งลูกค้าแล้วครับ เพราะว่า ยัง ไม่ทันจะลงขายเลยลูกค้าโทรมาก่อน <laughs> ครับผม นะฮะ เดี๋ยวได้รถแล้วค่อยว่ากันเนาะ เรียบร้อยครับเข้ามา เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ
You have arrived.
โอเค จำได้เลย เจอพี่ก็เป็นช่างสบาย
โทรได้ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ผมอาจครับ
ไม่มีชื่อเล่นนะพี่
ก็อาจก็ได้ครับ
พี่อาจนะ อ๋อ
ชื่อง่ายเลย
ใช่เป็นที่แบตนะพี่ โอ้โหมาเจอตัวจริงนะนี่ งั้นผมรีวิวเลยนะว่าผมจองคันนี้ คันนี้ผมน่าจะเอานะนี่คันนี้ แต่พี่ก็ใส่ roll bar ใส่นู่นนี่ให้วินเวิร์นทุกอย่าง โอเค เจอกันครับเดี๋ยวเจอกันคันนี้ แต่งเต็มไหมครับคันนี้ ขาหน้าเดิม แต่สีก็โอเค นี่รถเข้าป่าแล้ว นั่งกลัวน้ำเลยเนี่ย เทาแลมโบด้วย โอเคขอบคุณครับพี่ครับ พี่เขา ซื้อรถยังช่วยอีก ใช่ เราเจอกันนะเจอกัน เดี๋ยวพี่เขาลดราคาให้ผมนะกันนะนายพี่อาจนะ พี่อาจนะ เอาวิทย์โอ้โหสวยอะ